เก้าร้อยห้าสิบเกมที่สองนะคะ เท่ากับ พันเก้าร้อย เนาะที่เราต้องไปให้ถึง สิบก่อนละกันนะคะ ใจอยากจะเล่นแรงกว่านี้แต่แบบ ก็กลัวจะหมดซะก่อน และเกมเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ด้วย อ่า ห้าร้อย พันเก้ามีโอกาสละ ยี่สิบไปเลย มังกรออกมาพอดี แต่ก็คงจะรัวไม่ไหวนะ พันเก้านะคะ พันเก้าได้คืน เราไปได้เท่าไหร่ อ่า ดีๆเด้อ ดีๆเด้อ วิ โอเค เกือบจะได้คืนแล้ว เกือบจะได้คืนแล้วโว้ย ให้มังกรด้วยเลยไหมล่ะ ให้มันจบๆไป มันไม่ให้เราจบอะสิ ถึงไหมอะ ถึงแล้ว ได้อยู่แปดสิบ น่ารักสุดๆไปเลย มีโอกาสจะไปได้มากกว่านี้ไหมคะ คุณพี่คะ เมื่อกี้ไปเท่าไหร่ พันเก้าแปดสิบกับสองพันเนาะ ขวางไปหมดนะคะ ขวางไปหมด ลงมาแบบน่ารักน่ารัก มันไปอยู่ทางนู้นหมดเลยอะดิ ประเด็นอะ เราก็ไม่ได้อยากจะแบบล็อกเป้าอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วดูสิ ไม่มีอะไรเข้าให้เลยจ้าสาว จะหมดเอาหน้าอย่างเงี้ย จะหมดเอานะ มังกรเข้าให้หน่อยได้ไหม ว้าย ไม่รอดแน่ๆ เราลองหวังพึ่งมังกรดูไหม ใส่หมด หวังพึ่งไม่ได้เลยค่ะ จะให้หยุดตอนพันเก้ารู้สึกว่าเกมไวเออขอสักนิดนึงไปอีกหน่อยไม่ได้อะไรเลยหมดต่างหากเวรกรรม
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย